สวัสดีครับพลอยชมพู ไข่ พลอยชมพูไข่ เราแบ่งขายนะครับหรือจะเหมายกล็อกก็ได้ครับเป็นพลอยชมพูที่เราทำ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากผลิตที่เรา ผลจากผลผลิตที่เราทำขึ้นมานะครับ พลอยของกองนี้เรามาจัดนะครับ เราเราเป็นที่ผลิต พลอยนะครับส่งทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะครับ เราทำตามออเดอร์ส่งนะครับ ซื้อจำนวนน้อยซื้อจำนวนผลิตทีละเม็ดสองเม็ดเราก็ขายนะครับ ถ้าท่านสนใจเรื่องพลอยแท้ก็ติดต่อได้ครับร้านเจเจมจันทบุรี มาศึกษาก่อนได้นะครับอยากรู้พลอยแท้เป็นอย่างไร ศึกษาก่อนก่อนการซื้อนะครับ เพื่อทราบข้อมูล พลอยแท้พลอยเทียมเราให้ความรู้ถึงไม่ซื้อเราก็ให้ความรู้นะครับสนใจโทรคุยได้นะครับ